สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาขายของบนโลกออนไลน์นะคะ มักจะมีคำถามค่ะว่าระหว่างเพจกับเปิด ไอ จี อันไหนดีกว่ากันนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ระหว่างเพจกับ ไอ จี เราต้องรู้ก่อนว่าทั้งสองแพลตฟอร์มนี้มีอะไรที่ต่างกัน แล้วเราค่อยมานั่งพิจารณานะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยเหมาะกับการทำการตลาดในช่องทางไหน หรือเหมาะทั้งสองช่องทางแต่ต้องทำคอนเทนต์แตกต่างกัน เราลองมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเปิดเพจแล้วก็คุณเปิด ไอ จี Instagram เนี่ยจริงๆแล้วคนในโลก Instagram นะคะ เกิดมาจากการที่เขาชอบเสพรูปสวยๆค่ะ คอนเทนต์ไม่ต้องยาวมากแต่เขาอยากได้ไลฟ์สไตล์ค่ะ อยากได้อะไรที่มันสวยๆนะ ถ้าสมมุติเราจะเป็นการ present สินค้า เช่นสมมุติเราจะขายปากกาสักด้ามหนึ่ง คุณต้องเอาปากกาไปถ่ายรูปแบบมีส่วนร่วมกับในกิจกรรมจริงๆ เช่นว่าคุณอาจจะต้องถ่ายรูปปากกาในระหว่างที่คนเขียนอยู่แบบนี้ในการที่จะ decorate ต่างๆเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือต้องเอาปากกานะคะไปวางนะ มีการตกแต่งนะ ดอกไม้หรืออะไรก็ตามที่มันสื่อสารอย่างเงี้ยแบบเนี้ยคนใน ไอ จี จะชอบ เนื่องจากว่าเขาชอบการเสพรูปสวยๆ หรือคุณจะขายขนม คุณจะขายกระเป๋านะคะ ต้องเป็นรูปสวยๆ และเป็นรูปไลฟ์สไตล์ เราจะสังเกตง่ายมากนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะเสียเงินกับการซื้อเสื้อผ้าใน Instagram เยอะมากค่ะ เพราะว่าแม่ค้าใน Instagram โพสต์รูปสวยๆนะคะ present สินค้า present เสื้อผ้าในสถานที่จริงค่ะ แม่ค้าหลายคนก็เอาตัวเองนะคะ ใส่เสื้อผ้าที่ต้องการจะขายเนี่ยแหละ ไปตามสถานที่ต่างๆ เช่น บางคนขายชุดที่เป็นริมทะเลนะคะ ก็จะเอาชุดเนี่ยไปอยู่ในซานโตรินีหรือว่าจะเป็นที่พัทยา เป็นที่ไหนก็ได้ที่มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจินตนาการได้ว่าแบบ เฮ้ย ถ้าฉันใส่ฉันจะสวยแบบนี้อะถ้าฉันกินมันจะอร่อยแบบนี้ เนี่ยคือคนใน Instagram เราจะต้องรู้ว่ารูปไหนที่ควรลง Instagram หรือรูปไหนที่ควรลงเพจ แค่นี้ค่ะ นี่ก็คือการที่แตกต่างกันและสำหรับนิสัยของคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆ ส่วนแพลตฟอร์มของเพจนะคะ หรือ Facebook เนี่ย ส่วนมากนะคะ ตอนนี้เขาจะเน้นเป็นเรื่องความบันเทิง แต่ถ้าเกิดเรามาสายบันเทิงไม่ได้ เราลองมาสายให้ความรู้ดูค่ะ เพราะการที่คนที่เขาดูใน Facebook ก็จะมีการที่เรียนออนไลน์ เขาก็จะถูก educate ให้การดูวิดีโอเป็นการที่จะเสพความรู้ทางอ้อม ผ่านหน้าฟีดของเขาที่เขาอาจจะหยุดสนใจตอนไหนก็ได้ ซึ่งมันก็จะต่างกับ YouTube ที่เขาจะต้องไปค้นหาตั้งใจค้นหาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแค่เพจกับ Instagram ถ้าเราต้องมานั่งดูกันจริงๆเนี่ยเราต้องมาดูพิจารณาถึงสินค้าของคุณ จริงๆอาจจะต้องทำทั้งสองช่องทาง แต่จะต้องเลือกลงคอนเทนต์ที่มีความวาไรตี้แตกต่างกัน อาจจะเป็นคอนเทนต์ความรู้ เราอยากให้ความรู้ เช่นการทำอาหาร หรือว่าการเอาสินค้าของเราที่เป็นอาหารที่เราต้องการขายเนี่ยไปปรุง เราอาจจะมาทำวิดีโอตัดต่อไลฟ์ในเพจก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเอาอาหารนี้ไปอยู่ในมื้ออาหารปรุงสุกให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปเป็นบรรยากาศนะเป็นบรรยากาศเช่นแบบเราอยากจะขายคู่แฟน เราก็ต้องมีรูปคนที่เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยนะคะ มาถ่ายในองค์ประกอบนั้น แต่เราขายอะไรคะ เราขายอาหารแบบเนี้ยเพื่อให้เขาเป็นการจินตนาการค่ะว่าเฮ้ยถ้าฉันเอาอาหารอันเนี้ยไปนะ แล้วฉันกินกับแฟนนะ ฉันต้องแบบออกมาอารมณ์นี้แน่เลย หรือฉันต้องจุดเทียนด้วยนะ ฉันถึงจะต้องกินอาหารกับอาหารแบบนี้เห็นไหมคะ การนำเสนอเรื่องราวของรูปใน Instagram กับใน Facebook มันก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นไม่ว่าจะทำในช่องทางไหนคุณสามารถซื้อโฆษณาผ่านหลังบ้านของ Facebook ได้ แต่เลือก placement เป็น Instagram อย่างเดียวก็ได้ เพราะบางธุรกิจเนี่ยยิงโฆษณาใน Facebook มันก็อาจจะไม่ได้เกิดยอดขายเกิดแค่ awareness เนาะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ยอดขายเนี่ยและรูปภาพของคุณก็ตอบโจทย์คนใน Instagram ด้วยก็แนะนำอาจจะ placement เลือกเฉพาะการทำโฆษณาไปที่ช่องทางของ Instagram เท่านั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเรารู้แพลตฟอร์มแล้วว่าคนในแพลตฟอร์มมีนิสัยอย่างไร ดังนั้นเราก็ต้องกลับมาดูนะ ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราเป็นประเภทสินค้าที่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจการซื้อ Instagram อาจจะเหมาะนะคะ ถ้าสินค้าของคุณนะคะใช้เหตุผลในการซื้อต้องให้ข้อมูลดูรายละเอียดในเพจก็อาจจะเหมาะกว่านะคะ ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าสินค้าของคุณเนี่ยลูกค้าคุณใช้อารมณ์หรือใช้เหตุผลในการตัดสินใจซื้อนะคะ คุณจะได้นำเสนอคอนเทนต์ได้ตรงจุดตรงใจ แล้วก็ตรงแพลตฟอร์มที่สุด เวลาคุณจะซื้อโฆษณา คุณจะได้ซื้อโฆษณาได้ตรงที่ที่มีลูกค้าของคุณอยู่จริง ๆ ก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าในขั้นแรกถ้าคุณไม่รู้คุณอาจจะยิงไปทั้งสองที่ก่อนนะ แต่คอนเทนต์เนี่ยการนำเสนอไปในแต่ละช่องทางอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์เดียวกัน ต้องทำ เอ บี testing ดูเพื่อให้เรารู้ว่าคนใน Instagram ชอบแบบไหนนะคะ แล้วคนใน Facebook ชอบคอนเทนต์แบบไหน ซึ่งอาจจะเป็นคอนเทนต์คนละคอนเทนต์ก็ได้นะ เทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับคำถามว่าต้องเปิดเพจหรือเปิด Instagram ตัวไหนที่เหมาะกับการทำธุรกิจก็บอกแล้วว่าเราต้องไปดูสินค้าของเรา แล้วต้องไปดูไลฟ์สไตล์ไปดูพฤติกรรมของคนในแพลตฟอร์มนั้นด้วยว่ามันเหมาะกับสินค้าเราไหม บางทีนะคะเราอาจจำเป็นจะต้องมีทั้งสองแพลตฟอร์มและนำเสนอไปให้แตกต่างกัน เพื่อที่จะดูว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนกันแน่ ก็สามารถที่จะทำการตลาดแบบทดลองไปได้ก่อน การตลาดออนไลน์ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ อยู่ที่คุณลองและสังเกตสรุปผลออกมาใช้งานได้จริง แล้วก็เอาไปพัฒนางานต่อได้นะคะ เพราะทุกอย่างหลังบ้านมีตัวเลขมีสถิติบอกคุณหมด คุณก็ต้องหมั่นดู แล้วก็หมั่นวิเคราะห์หมั่นสังเกต แล้วก็หมั่นนำไปพัฒนานะคะ ก็จะทำให้การทำธุรกิจของคุณบนโลกออนไลน์เนี่ยเติบโตอย่างมีนัยยะมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามได้เทคนิคดีๆในการนำไปใช้ได้จริงนะคะ ในการทำการตลาดออนไลน์ก็อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ